สวัสดีครับผมก็อยู่ในช่องเทพครองราชย์กันอีกแล้วครับ วันนี้ตามสัญญานะคือแบบจะมาเปิด สุ่มฮีโร่นะครับเออสุ่มไข่นะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะ คงไม่สุ่มหมดนะครับ อาจจะสุ่มแค่แบบแค่ต้องการทำเฟสนะครับ นี่สุ่มแบบทำแบบทำเฟสนะก็คือแบบ มันมีกิจกรรมใช่ไหมของ อ่า แบทกวนอูนะครับ นี่มันมีให้แบบ เรียกฮีโร่สามสิบตัวนะก็คือแบบเราต้องสุ่ม สามสิบตัวนะครับเออประมาณนี้นะ ก็เราจะได้มาสิบเศษ อันนี้ผมได้ กวนอูมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะอ่าเดี๋ยวค่อยขึ้นก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกเฟสหนึ่งจะเป็น เฟสของ Spring Carnival นะครับ อันนี้จะเป็นเรียกฮีโร่ระดับ A ขึ้นไปสี่ครั้งนะครับอ่าประมาณนี้นะ อันนี้ แสดงว่าผมมาต้องแบบ อย่างน้อยอ่ะวันนี้ผมต้องสุ่มประมาณ สามสิบตัวนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะสุ่มนะครับ เราควรดูนะครับ ควรดูว่าเออ เฟสของเราอ่ะมัน อ่ามีให้ทำไหมครับ อย่างเฟสรายสัปดาห์ อันนี้มันเพิ่ง refresh มาครับ ในเฟซรายรายสัปดาห์เขา ให้เรา นี่ครับอ่า เรียกฮีโร่ยี่สิบตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมเปิด วันนี้สามสิบตัวนะครับ ก็จะแบบเราจะได้สามเด้งเลยนะครับ ได้จาก เฟสรายสัปดาห์นะครับอ่าแล้วก็ จากเฟสของ กวนอูนะครับอ่าแล้วก็จาก Spring Carnival นะครับ ก็คือแบบผมเชื่อว่าถ้าเปิด สามสิบใบอ่ะเราก็ คงได้แล้วแหละนะครับ A สักสองตัว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ โอเค ไป ดูกันเลยครับอ่าแล้วก็ก่อนไปครับผม จากที่ว่า เมื่อวานลงทีม support ไปนะครับ ไอ้เชี่ยคือไม่น่าเชื่อเว้ย คือแบบมันมันมาถึงด่าน แปดสี่สิบอ่ะโห คือแบบ เกินคาดมากนะครับ เกินคาดมาก ผมก็ไม่คิดว่าเออทีม support แม่งมันจะแบบ มาถึงได้ไกลขนาดนี้นะ แต่ว่าผมก็มาติดอยู่ที่ด่านแปดสี่สิบนี่แหละ เพราะว่าโดน ตัวเดิมเลยครับไฮดรา ระดับ S บวกนะครับ คือแบบ เราไม่สามารถ stun มันได้เว้ย โอ้โห คือแบบมึงเกินไปอ่ะ คือแบบเกินไปอ่ะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อดีกว่า ไป อัญเชิญฮีโร่กันดีกว่าครับ ตามสัญญานะ วันนี้ผมจะอ่ามีสูตรนะครับ สูตรแบบ กดขวาไปห้าครั้งนะครับ อ่า แล้วก็กดเรียกสิบตัว ลองดูไหม กดขวาห้าครั้งแล้วเรียกสิบตัว ผม เห็นในกลุ่มนะ เออ เขาบอกว่า เออ ถ้าแบบทำไปนี้เราจะได้ของดีเว้ย เราจะไม่เกลือ อ่ะ ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็คือแบบ ผมต้องการที่จะเปิดไข่ปกตินะ โอเค เอา เอา เอาใหม่ โอเคนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะ อาเจนิโร่นะครับ อ่ะ เราต้องเริ่มจากนี้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้าครั้งแล้วนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ผมจะเรียกสิบใบเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ หัวแตกกันมั้งเนี่ย โอ้โห คือแบบ ดูสีไข่ดิ แม่ง <laughs> แค่สีไข่ก็เกลือแล้วอ่ะ อ้าว ต่อไปครับ เปิดทั้งหมด เฮ้ย ไอ้เหี้ย คือแบบ เหี้ยอะไรเนี่ย เกิน เกินไปนะครับ โอ้โห คือแบบ เกินไปอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย คือแบบ มันไม่ได้ เอ เลยนะครับ จบแล้วนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยว ผมเหลืออีกประมาณ อีกสิบสี่ใบนะ ถึงจะแบบ เดี๋ยวค่อยไปเปิดไข่ทองกันสักลูกหนึ่งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรียกอีกสิบครั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปทางซ้ายบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หก ไปเลย คือแบบผมก็ไม่รู้ว่าสูตรนี้มันใช้ได้ไหม แต่แต่ว่าครั้งแรกผมแม่งเกลือไปแล้วไง ต่อไปครับ อ่ะ เรียกสิบตัว อือหือ ดูจากสีแล้วทุกคน หนึ่ง สอง สาม เชด อันนี้มันเป็ดไฟน้ำแข็งเหรอเนี่ย นักเวทอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมเป็นตัวที่ผมไม่เคยได้นะครับ ก็เราได้ เอ มาแค่ตัวเดียวเองนะครับ เอ มาแค่ตัวเดียวเอง ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วนะครับ เทียบกันแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอกลับไปก่อน ครั้งแรกที่เราได้มา อ่า โอเค รับเฟซซะ ครั้งแรกที่เราได้มาใช่ไหม มันมีตัว ตัวไหนวะ ตัวสีม่วงด้วยหรือเปล่า ได้ตัวนี้มาด้วยไหม เออผมไม่แน่ใจวะ ไม่มั้ง ได้ตัวนี้มั้ง ตัวซามูไร เออ เราได้ A มาสองตัวแล้วนี่ แสดงว่ากิจกรรมเราก็ เคลียร์แล้วนี่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เคลียร์ไปแล้วนะครับ ของผมเหลือกิจกรรม ซื้อสินค้าจากร้านค้าทัมเมอร์นะครับ อ่า ร้านค้าทัมเมอร์ใช่ไหม มันอยู่ มันอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้ ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบมัน มันใช้เงินซื้อเว้ย มันใช้ใช้เงินกับใช้เพชรซื้อเว้ย คือแบบ โอ้โห แพง แพงครับ ทุกคนเชื่อผมแพง แพงเกินอ่ะ เออ แพงเกิน แล้วส่วนไอ้เฟซที่ว่าซื้อของ ด้านซ้ายบนสุดนะ ก็คือ อ่า ร้านเกษียณอายุอันนี้นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ ต่อไปเดี๋ยวไปเชิญ ไปเชิญกันต่อครับ ผมจะไม่ยอมรับความเกลือนี้นะครับ มันมีอยู่อีก สามลูกนะครับ แล้วก็ ลูก อ่า อีกลูกหนึ่งผมจะเปิดเป็นไข่ทองนะ เดี๋ยวจะเปิดแค่นี้พอนะครับ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยว อันนี้เปิดทีละตัวครับ โอเค ระดับ C นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่ง ยี่สิบแปดแล้ว หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โห เป็ดกัปตันแจ็คสเปโร่นี่เห็นว่าแบบ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยปั้นเลยอะนะครับ โอเค เอ้า เฮ้ย มัน C เหรอวะ เดี๋ยวปิดก่อน ปิด ระดับ C ก่อน เออ ยี่สิบเก้าใบแล้วครับ อืม หนึ่ง สอง สาม เจ็ด อันนี้คือ ไฮร่าใช่ไหม ไอตัวที่แบบ ทำให้ผมผ่านไปด่านต่อไปไม่ได้นะครับ ไอตัวนี้เลย มึง เดี๋ยวโดนเลยนะครับ โอเค เราเดินทางมาถึงแบบ ยี่สิบเก้าทับสามสิบแล้วนะครับ ถ้า ตามปกตินะ ถ้าเราแบบ เปิดไข่ เปิด ลูกต่อไปอ่ะ เราต้องได้ระดับ A นะครับ เออ ซึ่งผมจะเลือกเป็น เปิดไข่ทองคำนะครับ ประมาณนี้นะ เปิดไข่ทองคำ เดี๋ยวจะเลือกเป็น อ่า เดี๋ยวกลับไปก่อนดิ กลับไปดูก่อนว่าเราควรจะ ปั้นตัวไหนดีนะครับ อ่า วี เอฟ Fighter เป็น S แล้ว Valkyrie A บวก เป็ด เคโทส เป็น S ไซบอกเป็น A บวก Butterfly A บวก อืม โอเค ผมว่าเราควรที่จะแบบ ผมอยากปั้นตัวเนี้ย ดี เค เจ็ดสิบแปด อ่ะ เห็นแบบเขาว่าแบบเขาว่า <laughs> คือแบบเทพอ่ะ คือแบบยิ่ง เวลเยอะ ยิ่งเทพอะไรแบบ แบบเนี้ย เออ ผมก็แบบอยากลองแบบปั้นมาประดับทีมดูนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น คนเหล็กนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมก็อยากได้แบบตัว ฮิวอ่ะนะครับ มา ประดับบารมีเหมือนกัน แต่ เป็ดเคโทสของเราถ้าเราเอาไปขึ้นใช่ไหม อืม ผมว่านะ อีกตัวหนึ่งผมเลือกเป็นอาณาจักรใบมีดดีกว่า เพราะว่าเผื่อเราได้เป็ด เคโทสนะครับ อ่า แล้วก็แบบเราจะได้เอามาอัพเลยนะครับ อัพขึ้นไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรียกเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตุ้ม นั่นไงกูว่าแล้ว ได้ตัวไม่ซ้ำด้วยครับโห ได้แม่มังกรมาครับ เป็ด แม่มังกรเป็นดราก้อนฟีนนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิด ใครได้เล่นแคมเปญนะโห มันเป็นตัวที่แบบ โหดมาก ตัวหนึ่งนะครับ เออ โหดจริง ตัวนี้ควรปั้นนะครับ ควรปั้นเลย ถ้าเกิดว่าใครอยาก จะรู้นะว่าแบบเขาโหด ยังไงนะ รู้สึกมันจะแบบอยู่ด่านหก เจ็ด แปด นี่แหละ น่าจะเจอนะครับ เออ คือแบบโหดจริง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน สักหน่อยนะครับ ตัว ตัวที่เพิ่งได้มานะ เมื่อกี้ อ่า ได้ตัวไหนมาบ้างนะ เมื่อกี้ ลืม ลืมครับ อ่า ได้ตัว ไหนมานะครับ เป็ดมีด แล้วก็ ต่อไปได้ตัวซามไรมานะครับ อ่า โอเค ก็อีกตัวหนึ่งเป็น ไฮร่าใช่ไหม โอเค เป็นระดับ A เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไป เฮ้ย ทำไมไฮร่านี้มันเป็น B บวกวะ แล้วตัวนี้เป็น A วะ เฮ้ย อย่าบอกว่ายิ่งเรา แบบ เล่นบทสูงขึ้น ระดับตัวละครมันจะอัพเพิ่มขึ้นเหรอ ที่เราแบบเปิดได้อะ เฮ้ย แบบนี้ตัวที่เราแบบเคยปั้นมามันก็ เสียของดิ โอ้โห จบแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหาตัวแม่มังกรก่อน นี่อยู่นี่นะครับ ตัวแม่มังกรที่เพิ่งได้มานะครับ ตัวนี้คือแบบโหดจริง มันเป็นตัว ตีหมู่เว้ย คือแบบ อ่ะ เดี๋ยวลองดู skill แรกของมันนะครับ คือแบบ มันจะเอา มังกรที่อยู่บนที่พันตัวมันอ่ะ มาแบบมาพ่นมาพ่นไฟใส่ฝ่ายตรงข้ามเว้ย เออ ส่วนตัวมันอ่ะมีแค่แบบเป็ดที่ ไม่มีขนใน เออ <laughs> คือแบบเหมือนเป็ดเปลือยอ่ะนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ส่วน skill สองเขาจะเป็นสละชีวิตเพื่อลบเอฟเฟกต์นะครับ เมื่อถูกควบคุมนะ แล้วก็ skill สามเป็น อ่า บวกเลือดนะครับ แล้วก็โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill สี่ครับ โจมตีพื้นฐานแต่ละครั้งนะครับ อ่า จะ สร้างความเสียหายแก่ อ่า แบบสุ่มนะครับในแนวหลังประมาณนี้นะก็ใครที่แบบอยากจะปั้น ปั้นเลยนะครับอ่าแล้วก็ วันนี้ของผมก็ กิจกรรมของ กวนอูเราครบยังวะ ยังอีกอีกสี่ตัวนะครับอีกสี่ตัวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองเปิดทีละตัวดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยว เปิดทีละตัวนะครับ เออ วันนี้ผมไม่ผมไม่รีบนะเออผมไม่รีบนะ ผมอยากจะเก็บไว้อะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีตัวใหม่เข้ามาอีกนะครับอาจจะแบบสัก สองสามสัปดาห์หน้ามั้งมันน่าจะมีตัวใหม่เข้ามานะ โอเคอ่าเดี๋ยวเปิดอีกอีกสี่ตัวนะครับเปิดทีละตัวนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม ตัวที่หนึ่ง เฮ้ยระดับ A เย็ดโดกูได้เป็ดกวนอูแล้ว คือแบบ คือ มึงเปิดได้ทำไมเนี่ยโอ้โห คือแบบ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือแบบผมอะสะสมเศษได้ตั้งแปดสิบเศษแล้วนะเว้ยแล้วคือแบบ แล้วมาเปิดได้อีกนะครับโอ้โหคือแบบ ไม่รู้ว่าดวงหรือแบบ หรือว่ากลั่นแกล้งนะครับประมาณนี้เดี๋ยวอีกประมาณกี่ตัว อ่า สามลูกนะครับอ่าลูก ต่อไป โอเคอันนี้ ต่อไปครับอืม เฮ้ย เป็ดมีดอย่าบอกว่าระดับ A นะเว้ยเป็ดเป็ดมีดนี่ผมรู้สึกว่ามัน อยู่แค่ B นะครับเป็ดมีดเดี๋ยวเอามาดู มาดูก่อนนะครับ เป็ดมีดเมื่อกี้ อยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอวะ เมื่อกี้เปิดได้เป็ดมีดมาตัวหนึ่งฮะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปหานะโอเคเดี๋ยวเราเหลืออีก สอง ลูกนะครับอ่าประมาณนี้หนึ่งสองสาม เฮ้ยผมว่าแบบเรทการเปิดมันดีขึ้นเฮ้ยอันนี้ ได้ซัมอะไรมาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมได้ A เยอะจังวะแต่มันเป็น A ปลอมอ่ะ เพราะปกติมันเป็นเกรด B นะครับอ่ะหนึ่งสองสามลูกสุดท้ายนะอันนี้ผมจะไม่เปิดแล้วนะโอเคได้กัปตันแจ็คสเปโร่มานะครับประมาณนี้นะโอเคผมก็เหลือไข่อยู่ สามสิบสองลูกนะครับแล้วก็ไข่ทองอีกสิบเจ็ดลูกประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เหตุผลที่ผมไม่เปิดนะครับไม่เปิด อ่า ไม่เปิดไข่แบบนี้นะไข่แบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะ สะสมไว้ก่อนนะผมตั้งใจว่าผมจะทำเฟสนะครับเฟสของ คาร์นิวาลให้ครบนะครับแล้วก็จะมาทำคลิปเปิด แยก ทีเดียวเลยนะครับประมาณนี้นะก็อันนี้ มันจะไปช้าตรงที่แบบเฟส รางรางวัลนะครับกับ ผลตอบแทนเร็วนะครับก็อาจจะประมาณ สองสาม วันนะกว่าจะได้เปิดไข่นี้นะผมจะสะสมไว้นะเพราะว่ากิจกรรมมันจะหมด วันที่เก้านะครับเดือนกุมภานะก็วันนี้วันที่ สามสิบแล้วนะครับอ่าสามสิบก็อีกประมาณ หลายวันนะเออ สิบเอ็ดวันประมาณนั้นนะครับประมาณนี้นะโอเคก็วันนี้เดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมจะมา จัดทีมนะครับกวนกวนอูนะครับเป็นทีมแบบ ทีมสายสวนนะครับคือแบบพอเขาตีเรามาปุ๊บ เราจะตีเขากลับนะครับ แล้วผมจะเอาตัว กวนอูนะครับอ่าตัวกวนอูนี้นะครับยืนคู่กับตัววาคิวรี่นะครับเรามาดูกันว่าเออถ้าเกิดจัดแบบสายสวนนะครับมันจะ สามารถผ่าน ด่าน แปดสี่ศูนย์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอ่ะไม่สามารถผ่านได้นะเอาโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจากไปลองดู สักแป๊บไหมโอเคลองดูสักแป๊บนะ อันนี้ผมจัดปกติเลยนะอันนี้คือแบบ อ่าปรับเป็นคูณคูณหนึ่งนะครับ โอเคพอเราเข้าเกมปุ๊บเสียงในเกมมันจะดังขึ้นเลยนะครับ เสียงผมอาจจะเบานะตอนนี้ เนี่ยดูดิคือแบบ แปดสี่ศูนย์อ่ะตัววาคิวรี่เรา พอมัน นี่แล้วมันจะไม่ค่อยไป stun เว้ย นะครับมันจะไป stun ตัวที่เราไม่ต้องการไง เราต้องการให้มัน stun ตัวไฮด้าเว้ยแต่มันไม่ไง มันมาสักมันมา stun เป็ด เชี่ยรอดเฉยว่ะไอ้เหี้ยรอดเฉย เอาแล้วครับเลือดน้อยนิด ที่เหลือก็หวังพึ่งตัวฮิวแล้วครับให้สามารถฮิวได้ มึงสตันบ้างอยู่วะนั่นไงคือแบบจบนะครับโดนเป็ดม่วงนะครับ ทีเดียวนะครับตาย เนี่ยคือแบบถ้าเกิดว่าผมอ่ะสามารถทำสามารถ ทำให้ตัว วี เอฟ Fighter ของเรายืนได้สักสอง turn นะ คือแบบเราก็ผ่านนะครับเออประมาณแต่ว่าตัว damage เราตายนะ อืม เนี่ยก็เลยไม่ผ่านสักทีนะครับเออไม่ผ่านนะครับแต่ผมก็ เซอร์ไพรส์นะเว้ยที่แบบทีมนี้มันผ่านมาได้ถึงด่านแปดสี่แปดสี่ศูนย์อ่ะเออ สุดว่ะผมว่าคือแบบสุด นั่นไง ไอตัวไฮด้านี่แม่งโหดจริงคือแบบสุดว่ะคือแบบมันตีครั้งหนึ่งเจ็ดหมื่นอ่ะ คิดดูว่าดิโอ้โห มันก็เกินไปครับเกินเกินไปนะครับใครที่แบบมีนะครับ ควรปั้นไว้ควรปั้นไว้เก็บตัวที่เกี่ยวกับ ตัวเวทนะครับเออประมาณนี้นะโอเคครับครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเดี๋ยวก็หวังว่าคงจะ enjoy กับคลิปการสุ่ม ของวันนี้นะครับอาจจะสุ่มไม่เยอะนะครับแต่ว่าเออก็แบบ เป็นแนวทางให้พวกให้พวกเรานะครับให้แบบ คนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับหรือว่าคนที่เพิ่งเล่นมาแล้วนะให้มาดูฟาร์มเกลือกันหรือว่าเออดูอัปเดตทีมของผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม